โอ้ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวบนเวทีมานานมากแล้วนะครับผม ขอเชิญพี่ชายสุดน่ารักของผมขึ้นมาหน่อยแล้วกันขอเสียงกรี๊ดให้พี่ตั้มหน่อยแล้ว
เฮ้ยให้มันน้อยๆหน่อยเว้ย
ไม่ครับทำไมครับ
เมื่อกี้เนี้ยพี่เห็นนะ แกทำอะไรอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวนี้
น้องเขาเขินจนตัวเป็นเกลียวไปแล้ว
พี่รู้เปล่าพี่ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนเขาเราดังใหญ่นะ
ทำไมอ่ะ
พี่เห็นอย่าง Love Sick เปล่าเขาทำกันอ่ะ
อ๋อ คือต้องใกล้กันถึงจะดัง
ใช่ต้องใกล้ๆกันแบบนี้เลย
อ๋อ
เขาถึงจะชอบกันพี่เรามาร้องเพลงแล้วเรากลับมันไม่ได้อะไรไง
อ๋อ อ๋อต้องใกล้กัน
คือถ้าแบบใกล้กันต้องใกล้กัน
อ๋อ
โอ้อย่างนี้
อันนี้คือดัง
คนหนึ่งจะถูกใจ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยว
แต่วันนี้ผมดีใจมากเลยนะครับผมตั้งแต่มาเนี่ยเห็นคนมาเยอะมากมายเลยวนรถอยู่ประมาณ 4-5 รอบในเซ็นทรัลนะครับผม
ใช่
ใช่เลยนะฮะ
คนเขามาดูเราใช่ไหม
ดู Love Sick ไงพี่ถามได้
ฮะ มาดูเราบ้างแหละแม่
มาดูเราบ้างใช่ไหมครับไหนใครมาดูเราขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
เออ งั้น ต่อไปเพลงต้อง dance อีกแล้วใช่ไหมเพราะตั้มต้องร้องกับCDต้องเพลง
ต้อง dance
dance ใช่ไหม
ถูกต้อง
ขออนุญาตพับแขนเสื้อก่อน รู้ว่าต้องจัดหนักแน่นอน
พับแขนเสื้อผมว่ามันไม่พออากาศมันร้อนพี่ต้องปลดกระดุมด้วย
ต้องปลด เม็ดเดียวพอไหม
เดี๋ยว
เออ
ร้อนก็ร้อนเหมือนกันถอดเสื้อให้น้องหน่อยไหม
โอเค ได้ดิ
ใจเย็นครับต้มหมูผมลงอย่าขโมยนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับโอเคเพลงต่อไปเป็นเพลงแดนซ์แล้ว
มา
คืออยากจะบอกว่ามันมากๆไหนใครพร้อมที่จะมันขอเสียงหน่อยแล้ว
อยากให้ร้องช่วยกันร้องดังๆด้วยนะเพลงนี้
ใช่ผมว่าหลายคนร้องเพลงนี้ได้แน่นอน
แน่นอน
ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน
ถูกใจแน่นอน
ใครรักแม่ต้องช่วยกันร้องดังๆโอเคไหมจ๊ะ
โอเคไหมครับ
โอเคงั้นเรามาสนุกไปด้วยกันเลยครับผม
มา
One, two, three, go!
หนุ่มพอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปปากเกร็ด
ไม่ทำอะไร
เมื่อวานแวะไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามนักเดชใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่หนุ่มพอหล่อเฟี้ยวผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอน เมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอน บอกบอลปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย เฮ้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 วันนี้ตัวมือ ดึงไปเฉียบไว้ไว้ปาดเปรียวเปรียวปาดรถโดดคนดีที่ไม่โชว์พังชอบมึงพี่อยากก้อยเห็ดกัดฟัน บอสชามไล่เป็นน็อตโอเชปั๊มหล่อ เกียร์แท็กซี่โอเคอาชอที่โชคพี่ใหญ่ดียังไงดีบ้างเลย
จริงไหมคะพี่คะ เร็วจริงจริง ใจน้องจะดูยาวแต่ก้อยสาว
ลองขึ้นรถพี่นี้ ที่นอนเปลี่ยนมาใหม่ คูชัดฟาดแล้วงามใจทำไมถึงใจเดียวขาเปลี่ยนแถว อันหนุ่มพอ หล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงๆอันนี้ เมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวสาวมองไปเฮ้ยพี่แจ๊คใช่ไหมเนี่ย หนุ่มพอ หล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปของโถไปทำอะไรไปทำอะไรเมื่อวานแว้นไปของโถสาวสาวยืนชมเฮ้ยตาดมใช่ไหมบ้าเหรอ
ไอ้พวกเด็กแว้นทำแต่สแกนที่แข่งสกอยสแกนใส่ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องหายใจไม่ทันโซนนั้นไม่ไล่เลยจ้าอย่าไปเชื่อมันสายตา50ก็รับประกันว่าเด็กแว้นนั้นไม่ดีไม่งาม
อย่าไปฟังอย่าไปสนอย่าไปหาอย่าไปหลงอย่าไปเป็นสัตว์กอยอย่าไปถอยอย่าไปก่อนอย่าไปมองระวังเรื่องของปลอดภัยแต่คนแก่ แม่มันมองคนชาวบ้าน วันแว้นไปวันวัน
ใส่ทองกับแว่นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดบอยวอยยังปาดเปรียวเฟี้ยวปาดรถโดนคนดีพี่ให้โชว์พาวเธอพึ่งพี่ยามว้าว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 
ใหญ่จริงไหมคะพี่ จริงจริงแล้วก็
ใจน้องที่อยู่ยาว
พี่คนเดียวนะ
หล่อเดียวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงๆเนี่ย เมื่อวานแว้นไปเมืองชนวันจะไปเมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวสาวทุกคนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มบอ หล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไประยองเมื่อวานแว้นไประยองสาวสาวจ้องมองบอกเป็นคนระยองนี่ เหมือนที่ หน้าเหมือนที่ เหมือนที่เหมือนคนระยองที่ แช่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 
ไอ้สิแป๊บนึงเมื่อกี้พี่งงงอ่ะ
ยังไง
ตกลงเราเป็น คนที่ไหน
คนกรุงเทพไหมพี่
เอาแล้วเมื่อกี้เขาบอกอะไรคนหน้าคนฮิหน้าเหมือนฮิอะไร